สวัสดีครับ ฐานนี้นะครับผมก็จะพามาเฮ็ดอ่า ฐานดัดเหล็กเก้านะครับเนาะก็คือเตรียมเหล็กมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็คือวัดขนาดให้มันได้เป็นสามส่วนเนาะครับเนาะ ส่วนที่หนึ่งก็ให้มันได้อยู่ประมาณห้าสิบหกนะครับก็ทำการตัดนะครับเนาะ นะครับ อันนี้เราจะเฮ็ดอ่า ปลอกดัดดัดเหล็กเก้านะครับ ปลอกอ่าสามสิบ นะครับก็คือได้ไปแล้วครับท่อนหนึ่งนะครับก็มาวัดระยะอ่า เสานะครับที่เราจะเอามาทำการเป็นเสาดัดนะครับเนาะ ก็ใส่เหล็กบ้องอ้อยนะครับเหล็กสิบสองนะครับก็ใหญ่จักน้อยนะครับก็ได้มาแล้วครับสองตัวสามตัวนะครับพี่น้องครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาวัดระยะนะครับที่เราจะต้องการตามตำแหน่งนะครับก็คือใส่ตู้เชื่อมเจาะรูลงไปนะครับ เพื่อจะได้ แต้มเสาเสาที่หนึ่งนะครับ พอเจาะรูลงไปแล้วนะครับเราก็นำเหล็ก ที่เราตัดเป็นท่อนนี่แหละครับมาเสียบลงไปแล้วก็เคาะลงให้มัน ได้เป็นเสาที่หนึ่งนะครับเราก็แต้มให้มันได้นะครับ พออยู่แล้วนะครับ เราก็พากันมาเจาะรูที่สองนะครับต่อไปนะครับ เจาะรูที่สองเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตอกเสาลงไปนะครับ ก็เอาเหล็กเก้ามาเทียบเบิ้งนะครับอืม นะครับพอได้หูตำแหน่งแล้วเราก็แต้ม เสาที่สองนะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวแรกนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็วัดระยะเบิ้งนะครับ แท่นนี้นะครับเป็นแท่นที่
ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับ จบไปด้วยดีนะครับ ก็คือแท่นดัดเหล็กเก้านะครับ ดัดเหล็กเก้าหนนะครับ เป็นเหล็ก ก่อสร้างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นแท่น ดัดเหล็ก แท่นดัดเหล็กเก้าหนนะครับ การเรียบร้อยนะครับ ก็ ผมก็ มีคำแนะนำแค่นี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ได้นะครับผม แนะนำผมเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทำได้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ